ช่วงเปิดพลังทางปัญญา
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSee ค่ะ ช่วงนี้ขอนำเสนอเองเพราะว่าตอนนี้นะคะ <laughs> เราจะได้มีโอกาสเห็นโฉมหน้าสวยหล่อของน้องๆที่ชนะการประกวด Cool and Cute by GPAD เราต้องทำความรู้จักไว้ เพราะในอนาคตเนี่ยน้องจะต้องดังมาก มีชื่อเสียงได้ออกสื่อเยอะแยะมากมาย ได้รู้ไหมว่านี่ชื่อพี่อุ้มนะคะ
อยากจะบอกว่าโครงหน้าของคนที่ได้นะครับผมคล้ายๆกับผมเลย
จริงไหม
จริงหน้าเหมือนกันละไม้กันเลย
เอาล่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้คุณผู้ชมตัดสินด้วยสายตาของผู้ชมเองนะคะ ไปชมพร้อมๆกันค่ะ ว่าจะคล้ายตัวไหม
นับเป็นกระแสสุดฮิตกันเลยทีเดียวนะครับ กับการประกวดหนุ่มหน้าหล่อ สาวหน้าสวยในโครงการ Cool and Cute by GPAD ซึ่งเราได้ทำการเฟ้นหาคนที่จะมาเป็นคนหน้าตาดีที่สุดของปีพศนี้จากทั่วประเทศครับ นับเป็นการประกวดที่ง่ายและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยนะครับ มีน้องๆมาอวดหน้าหล่อหน้าสวยกันมืดฟ้ามัวดินกันเลยทีเดียว
ตัวแทนของภาคใต้ครับ SV 0074 ครับ
โจทย์ที่พี่ต้องการให้ทุกคนเดินแฟชั่นโชว์บนเวทีรอบสุดท้าย ขอให้น้องๆทุกคน ลบเมคอัพ
จากตัวแทนในแต่ละภาคมาขับเคี่ยวกันในรอบชิงชนะเลิศที่แต่ละคนเอาหน้าตามาสู้กันล้วนๆแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวแทนภาคแล้วหน้าตาอย่างเดียวคงกินกันไม่ลงแน่เลยต้องกลับไปพึ่งสุภาษิตโบราณที่ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งกันแล้วล่ะครับ
ESP นะคะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นสำหรับหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ซึ่งตรงกับคอนเซปต์การประกวดของ Cool and Cute นะคะ โดยครั้งนี้ ESP เนี่ยมีคอนเซปต์เสื้อผ้าผู้หญิงคือ Young and Trendy และเสื้อผ้าผู้ชายคือ Trendy and Cool นะคะ และหนึ่งในชุดที่ ESP นำมาให้น้องๆที่เข้าประกวดใส่ก็คือยีนส์ค่ะ ตอนนี้เทรนด์ทั่วโลกยีนส์ก็ยังมาแรงอยู่นะคะ โดย ESP เนี่ยมียีนส์ที่มีความหลากหลายมากนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นวันสบายๆ วันพักผ่อนนะคะ หรือใส่ไปออกงาน หรือแม้กระทั่งใส่ไปทำงานประจำวันก็ได้ ซึ่งในการเข้าประกวดครั้งนี้น้องๆ จะได้เรียนรู้เรื่องของการ mix and match เสื้อผ้านะคะ เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพราะการเลือกเสื้อผ้าเนี่ยมีผลอย่างมากนะคะ ต่อการเสริมบุคลิกภาพของเรานะคะ เพิ่มความมีเสน่ห์ ความดูดี ความน่าสนใจทำให้เรามั่นใจมากขึ้นค่ะ
และในที่สุดเราก็ได้พบกับคนหน้าตาดีที่สุดของปีพศนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายกันแล้วครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในตำแหน่ง Cute Girl ได้แก่ 22 ครับผม น้องคิมเบอรี่ชิมินชงครับ หรือน้องคิมเบอรี่นั่นเอง และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ Cool Boy ได้แก่ B8 ครับผมน้องตีครับธนพลจารุจิตรานนท์ครับ
เห็นหน้าตาน้องๆแบบนี้เห็นทีว่าวงการบันเทิงบ้านเราต้องสะเทือนกับความ cool และ cute จากหนุ่มสาวกลุ่มนี้แน่นอนเลยครับ
อ๋อ I see
ที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาของคนหน้าตาดีในปีพศนี้
ใช
ครับ
่
ว่าสวยเนี่ยเป็นยังไงหล่อเนี่ยเป็นยังไ
ไม่ใช่ตน
เหมือนไหมเหมือนไหม
ง
กำลังจะบอกตนว่าเราสองคนควรจะไปวัดถวายดอกไม้พระ แบบสวยๆนะดอกไม้ที่หอมๆบุญกุศลจะได้นำพาให้ชาติหน้าเราได้สวยหล่อแบบน้องเขาบ้าง
ก็ได้ โอเคให้ป้าไปพักกันก่อนดีกว่านะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับทุกคนครับกลับมาพบกับพวกเราทั้ง3คนได้ใหม่ทุกวันเสาร์บ่าย 3:30 นทางททบ 5กับรายการ
ไอที
iTeen วันนี้ผมป่าลุงลุงลาไปก่อนนะลา
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ